ก็สวัสดีทักทายยามเช้านะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ทักทายเช้าๆเลยนะครับผม ก็นี่น้องชมพู่นะครับผม น้องชมพู่นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นพ่อใหญ่ออมทรัพย์นะครับ เดินมาแล้วนะครับผม ตกมันนะครับ เอามือ เล่นแล้วเล่นแล้วครับ ชมพู่ก็กินหญ้าอย่างสบายใจเลยนะครับกินต้นสับปะรดนะครับผม พ่อใหญ่ปีนี้ตกมันหนักมากเลยนะครับ ออก ลึงนะครับออกน้ำมันลึงนะครับ ออกเยอะนะครับ มาทักทายนะครับแม่แม่ยามเช้านะครับทักทายนะครับผม น้ำก็จะไหลลงมานะครับเพราะว่าเราเปิดให้พ่อใหญ่เล่นในอ่างนะครับทั้งวันเลยนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงรถก็จะเอางวงนะครับ ล้วง ไปนะครับ มันดมกลิ่นนะครับดมกลิ่น ปีนี้ตกหนักสุดนะครับ ตั้งแต่มาอยู่กับพ่อควานนะครับ เล่นน้ำทั้งวันนะครับทั้งคืนนะครับพ่อใหญ่ หนูสาวน้อยของเรานะครับ อ้วนท้วมกลมแล้วนะครับตัวเริ่มกลมแล้วนะครับ ลงมาแล้วก็เดินไปนะครับ ไปแล้วครับก็เดินไปอีกแล้วนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้อากาศดีมากนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผม ดูท่ายืนกินของน้องชมพู่นะครับฟินมากเลยนะครับอย่างเท่ครับ รู้ด้วยครับว่าพูดชื่อเขานะครับเอาขาลงเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับต้นไม้เขียวขจีดีมากเลยนะครับ แม่สาวน้อย ตั้งแต่แบบ หายป่วยนะครับก็อ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับตัวกลมนะครับกินเก่ง ครับเหมือนตัวเหมือนตัวสูงขึ้นด้วยนะครับผม นิสัยน่ารักนะครับน้องชมพู่นะครับ สร้างนิสัยดี ยามเช้านะครับพ่อควานก็จะเอามาทานสับปะรดก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยค่อยไปอาบน้ำ กองสับปะรด เขาดัดนะครับดัดตัวนะครับให้น้ำมันออกนะครับ พ่อใหญ่นะครับจะยืนไปดัดตัวนะครับ คือปกติจะไม่ออกลึงนะครับแต่ปีนี้ออกลึงเยอะนะครับผม ทุกปีจะออกแต่ขมับนะครับ เดินมาแล้ว เดินไปเดินมาอย่างนี้ทั้งวันนะครับผม เดินมาสักพักเดี๋ยวก็ถอยไปอีกนะครับผม เอามือ เอางวงนะครับ ยื่นมือออกมาแล้วก็ดมดม ดมชมพู่นะครับ มาทักทายยามเช้าๆนะครับ ไปเล่นน้ำนะครับ อาบแก้มเลยนะครับน้ำมันนะครับ แดดก็กำลังออกนะครับผมปีนี้ วันนี้นะครับ ก็ แดดออกยามเช้าเลยนะครับ กัดงวงตัวเองครับ ขยี้ไปมานะครับ นะครับผม ฟินนะครับ <laughs> ครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ และให้กำลังใจเราด้วยนะครับทางช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พา พ่อใหญ่กับน้องชมพู่นะครับมาทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ